สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำกิจกรรมที่ชื่อว่าการยืดเส้นยืดสายค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเราจะทวงความสุขคืนมาในเวลา 15 นาทีนั่นเองค่ะยืดเส้นยืดสายเบาๆในเวลา 15 นาทีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีค่ะมาเริ่มง่ายๆนะคะท่าแรกนะคะก็คือบริหารต้นคอก่อนนั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะก็คือ เอาคอลงมาแล้วก็นับ 5
ขึ้นไปนับ 5 นะคะ
ทำแบบนี้นะคะ 10 ครั้งค่ะนะคะง่ายๆค่ะท่าที่2นะคะก็คือเอามือเราไว้ข้างหน้านะคะเป็นแนวตรงนะคะเสร็จแล้วเอียงไปทางขวาค่ะนับ 5 นะคะท่านี้อยากให้บวกรอยยิ้มไปด้วยนะคะทำให้จิตใจเรามีความสุขไว้ตรงกลางเอียงซ้ายค่ะยิ้มไว้ตรงกลางค่ะเอียงขวายิ้มนะคะแล้วก็ด้านบนบ้างค่ะค่อยๆขึ้นทีละสเต็ปนะคะบนค่ะตรงกลางค่ะล่างค่ะเห็นไหมคะทำแบบนี้นะคะ10 ครั้งค่ะ